ก็ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับหมวกกันน็อก LS2 Helmet นะครับผมตัวนี้โมเดลรุ่นจะเป็นรุ่น FF 352นะครับ ตัวนี้เป็นตัวหมวกที่ออกมานานแล้วนะครับก็คือเป็นหมวกที่เก่าเก็บแหละแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหมวกทรงเล็กและน้ำหนักเบาหลายๆคนก็ยังหามาใช้อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกสเปคหมวกตัวนี้ก่อนนะครับผมสเปคหมวกตัวนี้จะเป็นหมวกกันน็อกเต็มใบเป็นแว่นชั้นเดียวก็คือมีกระจกหน้านะครับผมสีใสอย่างเดียวนะครับจะไม่มีแว่นดำด้านใน นี่นะครับชิวหน้าจะเป็นแบบใสแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการันตีเชฟระดับ4ดาวเลยนะครับผม ต่อไปเรามาดูช่องลมนะครับช่องลมด้านบนก็จะมีมาให้1จุดนะครับผมสามารถเลื่อนเปิดปิดได้ ด้านหน้าหมวกนะครับผมตรงปากก็จะมีช่องลมเลื่อนเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ ย้ำนะครับตัวนี้จะเป็นหมวกทรงเล็กเห็นไหมครับผมก็คือว่าขนาดมันจะไม่ป้อมๆเหมือนหมวกรุ่นอื่นตัวนี้มันจะเป็นเหมือนวงรี ขนาดมันจะเป็นเล็ก แล้วก็มาดูด้านหลังครับผมในส่วนตรงนี้ก็เป็นพลาสติกแข็งนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับผม ไม่มีลูกเล่นอะไรนะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับมาตรฐานมอกนะครับผมแล้วก็จะเป็นมาตรฐาน ECE นะครับส่วนน้ำหนักที่เคลมมาจากโรงงานก็คือ 1,350 กรัมนะครับผมโดยประมาณก็ถือว่าเบามากๆครับรุ่นนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีตัวหมุด Pinlock Ready นะครับผมก็สามารถติดแผ่นกันฝ้าได้ถ้ายังหาแผ่นกันฝ้าได้อยู่นะ เพราะว่าอะไรรุ่นนี้คือแทบจะไม่ค่อยมีละทั้งชิลทั้งนวมทั้งชิลดำที่เป็นชิลแต่งก็ไม่ค่อยจะมีละ ต่อไปผมจะให้ดูใต้หมวกนะครับผมรุ่นนี้จะไม่มีเลยนะครับผมไม่มีแผ่นใต้คางแถมมาให้นะครับจะไม่มีแผ่นปิดใต้คางมา แล้วก็สายรัดคางจะเป็นแบบยิปล็อกนะครับ นี่แล้วก็ตัวนวมสามารถถอดซักได้3ชิ้นนะครับจะมีแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็นวมตรงกลางนะครับผมตรงนี้จะเป็นแผ่นรองคอนะครับจะถอดออกมาไม่ได้ เนี่ยจะมีแผ่นรองคออีกอันหนึ่งเอาไว้รองคอ เพื่อเพิ่มความกระชับครับ แล้วก็สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับเห็นไหมครับจะไม่มีนะเพราะมันเป็นหมวกรุ่นเก่า เพราะที่ผมจำได้คือรุ่นเนี้ยออกมานานละแต่ที่ร้านก็เหมามาขายก็ยังมีของอยู่ ต่อไปผมจะให้ดูลายนะครับผมตรงนี้ย้ำอีกครั้งนะครับผมจะเป็นรุ่น FF 352นะครับผม จะเป็นสีด้านทั้งใบ ลายนี้จะดูดุดันครับผม เป็นลายหัวกะโหลกทั้งสองด้านเลยนะครับ ให้มาดูด้านหน้าอีกทีครับ แล้วก็ด้านหลังหมวกนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับผม ผมย้ำอีกครั้งนะครับผมหมวกตัวนี้เป็นหมวกทรงเล็กนะครับดังนั้นไม่เหมาะกับคนอ้วนเป็นอย่างยิ่ง แล้วเวลาวัดไซส์ก็ควรจะเผื่อไว้1ไซส์ด้วยนะครับผมสำหรับหมวกรุ่นนี้ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ